ไม่จบไม่จบยังไม่จบจะจบได้ยังไงพี่น้องค่ะปาโท ว่าซันคนที่ทำให้เป็นเรื่องขึ้นกับพ่อนั่นแหละนะเรื่องแค่นี้อย่ามาอ้างสังคมเลยว่าซัน ตัวเรื่องก็คือพ่อสร้างดราม่าให้ลูกเสียหายโหยวิดีโอที่ถ่ายไลฟ์สดของใครนะให้คิดหน่อยสิสมองไลฟ์สดของใครที่มันออกมาแล้วยิ่งมาเจอคอมเมนต์นี่เด้อหลังบ้านอาขอหยิบยกมาอ่านหน่อยเถอะเอาจริงๆก็สงสัยอยู่เหมือนกันเพราะเมื่อวานนี้นะจากเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้รอดูทั้งวันเหมือนกันว่าแม่จะออกมาเคลียร์ยังไงอย่างป้าหรือว่าอย่างตานะคะ จะออกมาพูดถึงไหมว่าบทบาทนี้โอ้อย่าคิดไปเลยมันเป็นวันแห่งความสุขเนาะมันอาจจะมีภาพโมเมนต์ที่เราไม่ได้คิดมาก ไม่ได้คิดว่ามันจะเสียหายนะก็มาขอโทษในสังคมหรือขอโทษต้องเอ่ยขอโทษถึงพ่อเขาด้วยในความรู้สึกถ้าเราไม่มีใจแอบแฝงเอาความสะใจเข้ามาในหัวใจแมนบอเมื่อวานนี้ค่อยนั่งเบิงและนั่งนิ่งมากแล้วไปเห็น คุณพ่อเลี้ยงเนาะโพสต์ออกมาเป็นผู้นำนะคะโพสต์ออกมาขอโทษสังคมนะคะแต่ลืมขอโทษพ่อของลูกเนาะจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เราเข้ามาเป็นบุคคลที่สามมาเติมความสุขให้กับลูกเขาถ้าเราทำถูกต้องพ่อเขาก็ต้องเปิดใจอยู่แล้วเพราะมันปิดกั้นกันไม่ได้เพราะส่วนมากลูกอยู่กับแม่พ่อเลี้ยงก็มีโอกาสอยู่กับแม่มากกว่านะถ้าเปิดใจคุยกันหรือโทรไปคุย เนาะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะหรือแม่ออกมาโพสต์ซะว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ว่า อยากสร้างความสุขให้ FC มีความสุขไปด้วยหรืออะไรแบบนี้มันคือสิ่งที่ควรออกมาพูดถ้าเราไม่จงใจ ที่จะทำนะคะ แล้วยิ้มปิบอยู่ข้างในแต่วันนี้ไม่ว่าจะคิดจะทำเองหรือไม่ทำเองก็ตามแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือซิกแพคเนาะไอสิ่งที่ตีกลับย้อนสะท้อนกลับหาเรามันเป็นข้อเสียคำว่าแม่ไม่ปกป้องลูกมันไม่สมควรมันไม่เหมาะสมนะในสังคมแม้กระทั่งหมอ และก็ ออกวงกว้างนะไปทางที่เขาไม่เคยเข้ามายุ่งเลยและวิจัยการจูบปากนะเอาตรงๆเด็กที่นี่ก็เหมือนกันนะฮะยายจ๋านี่ก็เป็นคนนึงไม่ค่อยจูบปากลูกและ ตั้งแต่ยาดาคลอดมายาดาตื่นเกิดขึ้นมาปั๊บติดเชื้อ ในกระแสเพราะว่าเนาะรอคลอดนานนะคะเราก็จะระวังมากแม้กระทั่งน้องนายเราก็จะบอกลูกสาวหรือลูกเขยอย่าไปจูบปากลูกนะลูกปากตัวเองอะสกปรกดูดบุหรี่กินอาหารปลาร้าปลาแดกนู่นนี่นั่นก็คือระวังไวรัสนะคะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เห็น หมอวิจัยออกมาอันนี้คือความจริงปากคนโตเนี่ยมันสกปรกสารพัดกินนะคะหอมแก้มอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาคือบอกรักนะหอมหัวล้านนี่เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ส่วนมากไม่ว่าลูกหญิงลูกชายสามียายจ๋ายังไม่เคยดมปากลูกเลยไม่ว่าเป็นผู้ชายก็ตามนะคะอย่างมากเขาก็ ก้มหอมหัวล้านลูกก็แค่นั้นเนาะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบให้ฟังในแบบสังคมวิพากษ์วิจารณ์ในมุมไม่เหมาะสมถามว่าผิดไหมในความรู้สึกนะคะ ในกฎหมายมันก็ผิดในส่วนสิทธิ ลุกลามเด็กมันก็มีกฎของมันนะคะเนาะแต่ในปัจจัยความเป็นจริงด้วยรักด้วยความไม่ได้คิดไปทางนู้นมันก็ออกมาอธิบายกันได้แล้วยิ่งมาเจอคอมเมนต์นี้พี่น้องขาคอมเมนต์ที่บอกว่า โอ้ยเห็นเขาแต่งงานเขามีผัวใหม่ห่วงลูกห่วงเมียละสิแล้วทิ้งเขาไปทำไมนะงึดกับความคิดเหล่านี้เหลือเกินงึดที่ยังใช้สมองว่าผู้ใหญ่บ้านหึงเมียห่วงเมียนะไอ้ลูกนะเขาห่วงแน่นอนคือหัวใจถ้าไม่มาแตะลูกเขาเนี่ยเขาไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลยตัวยายจ๋าเช่นกันนะมีความสุขแฮปปี้ไปเนี่ยนะจะสรรเสริญเยินยอสามีใหม่เนี่ยโว้ยไม่เคยเข้าไปยุ่งนะคะถ้าไม่มาแตะเจ้าตัวเล็กนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นว่า เนาะปีใหม่ก็ชมมาเสมอว่า นะช่วยกันเลี้ยงลูกนะพอเห็นลูกชายเราเจอหลานนะบ่อยครั้งแล้วก็เป็นภาพแห่งความสุขไม่ปิดกั้นกันถึงแม้จะร่วมเฟรมเดียวกันไม่ได้แต่ก็โอเคคิดว่ามันจะโอเคแต่ณวันนี้มาเจอแบบนี้ไม่ลุกขึ้นมาเคลียร์ไม่ปกป้องลูก โฟกัสความสุขและก็โฟกัสสามีใหม่จะให้สังคมไม่มโนไปไกลแล้วจะทำยังไงแล้วบอกไม่สนไม่แคร์สังคมแคร์คนที่เรารักแต่คุณอยู่ในสังคมพินิจพิจารณาเอาว่ามัน กระทบของชีวิตตัวเองขนาดไหนกับงานกับการหรือกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ในมุมมองของยายนะเสียดายเรื่องบางเรื่องถ้าเราไม่จงใจจริงใจนะไม่ได้ตั้งใจเราก็แก้ไขได้ นะนั่นคือสิ่งที่อยากเห็นมากเลยนะปลดล็อกตัวเองแก้ไขตัวเองให้มันโปร่งใสอ่ะไม่ใช่ว่าสร้างประเด็นแล้วนะแล้วไปโยนใส่คนอื่นวิดีโอออกจากตัวเองไลฟ์สดแต่กลับไปโทษพ่อใครจะไม่สูญพี่น้องขานะขนาดฐานะผู้เป็นพ่อเลี้ยงยังมาทำวิดีโอว่าเป็นพ่อเลี้ยงต้องอยู่ในขอบเขตไหนไหนมันก็มีแสดงออกขนาดนี้นะในเครือข่ายที่ออกวงกว้างเกี่ยวกับเด็ก สิทธิเด็กปกป้องเด็กคุ้มครองเด็กนะคะเอ้ามาต่อคอมเมนต์นี้ต่อนะนางตั้งใจให้ทำ ค่ะนางเตรียมไว้กันแล้วเลยให้น้องผัวเป็นคนอุ้มนะ ค่ะเพราะทีแรกจะให้อาอุ้มแต่อาไม่เอาด้วยเลยน้องสาวผัวอุ้มและให้กล้องถ่ายให้เห็นชัดๆนางจะทำให้บิ๊กดิ้นและเห็น นางสะใจพอผลลัพธ์ออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่นางทำในวันที่รู้คนข้างในโทรมาคุยให้ฟังหมดว่านางพูดและเตรียมกับครอบครัวฝ่ายผัวใหม่ไว้หมดแล้วพอเรื่องมันเกิดขึ้นมานางเลยสอนคำพูดให้ไอ้ ออกมาพูดทั้งหมดสอนคำพูดที่มาโพสต์ขอบคุณทุกคนนะขอโทษสังคมผมจะเป็นพ่อที่ดีดูแลเด็กสองคนให้มีความสุขจะส่งเสียให้เขาเรียนไปเป็นอย่างดีโพสต์นั้นเป็นโพสต์ที่ยาวและละเอียดอ่อนมากนะเอาจริงๆนะโพสต์นี้ใครเป็นคนเขียนนะเพราะสังเกตได้ถ้าเป็นฝ่าย เขาเขียนเนี่ยจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ถ้าฝ่ายที่เขียนแล้วอ่านรู้เรื่องนี่ค่อยว่าเป็นแม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์เองเด้ไอ้ที่สังเกตดูอยู่นี่นะอันนี้อาจจะคิดเองนะฮะ <laughs> คิดดังไปหน่อยผู้ใดคิดยังใหญ่จ่าแดพี่น้องค่ะไอ้คำว่าผู้นำนะคำว่าผู้นำครอบครัวหาผัวที่มาเป็นผู้นำเราเนี่ยเอาตรงๆชีวิตเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเรามีฐานะดีแล้วเราก็ย่อมหาสามีที่มีฐานะเพิ่มหรือมีสามีที่เขามีสมองนะคะพัฒนาหรือต่อยอดเนาะโอเคความรักอะทำให้คนตาบอดมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ณวันนี้มันก็อยู่ในช่วงจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อ ขี้ใหม่หมาหอมกำลังรักกำลังหลงอย่าเพิ่งการันตีความดีให้มากเพราะมันต้องใช้เวลาย้อนเหมือนกันก็เปรียบเทียบ7 ปีที่แล้วที่ผู้ใหญ่บ้านก้าวเข้ามาก็โดนคำดูถูกเหมือนกันจงภูมิใจที่มีคำดูถูกเหล่านี้แล้วก็เอาชนะให้ได้ทำให้จริง เนาะให้ถูกทางนะอย่าเลิกกันนะอย่าทิ้งกันนะถ้าทิ้งกันนี่โอ้สายตาสังคมมองอยู่นะให้รักกันมากๆ ให้เจริญรุ่งเรืองขายของมีกำไรเหมือนพ่อให้พรนะแล้วอย่านอกใจกันให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวยันเผาจี่กันนะจากกันไปข้างหนึ่งน่ะนั่นแหละอันนี้คือความหวังที่ยายจ๋าคิดเหมือนกันไม่ได้นั่นนะแต่ถ้าไม่รอดขึ้นมาบอกเลยนะวิดีโอที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะอุ้มเขาไว้มากอ่ะสุดท้ายฝ่ายเราเสียอีกเด้ฝ่ายหญิงอ่ะอย่าลืมข้อนี้ด้วยนะคะความมั่นใจวันนี้นะอีก5 ปีข้างหน้าไม่รู้จะออกมายังไงไม่มีใครรู้ถึงพรุ่งนี้นะจ๊ะ จะบอกให้ มีข้อมูลออกมาแบบนี้ ยังว่าอยู่อ่ะพินิจพิจารณาเอา นี่คือความคิดของยาย คิดเห็นเป็นยังไงเสริมเติมกันด้วยนะสังคมออนไลน์สังคมวิพากษ์วิจารณ์นะอยู่ในขอบเขต